เออวันไปเดทวันแรก ของฉัน รอ คนที่ฉันจะมาเดทด้วยสิบนาทีต่อมา ยังไม่มาอีกเหรอนี่อ่ะ ขอโทษนะที่มาช้าฉันขอโทษจริงๆ เอิ่มไม่เป็นไรหรอก เออเออ เออแป๊บนึงนะฉันลืมของ และอีกห้านาทีต่อมาทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย มาแล้ว ฉันลืมไดอานี่ของ ได แอน เออไดเอนี่ของนายเออ ไดอาน่าจ้ะเอ้ยไม่ใช่ โน้ต <laughs> นั่นแหละฉันขอโทษนะฉันพูดผิด อืมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันสั่งอาหารก่อนนะ โอเค อ่าห้ามลืมนะ สั่งอะไรไปบ้างน่ะ ฉันสั่งเป็น พิซซ่าแล้วก็เออ จำนะ เข้าใจไหม เออเข้าใจละ โอเคคือฉันมีของจะให้เธอดู อีเออขอโทษนะ เออ นี่ของที่ฉันจะให้ คือดอกไม้เอ้ยของฉันก็มีของที่จะให้นาย ไดอารี่ของนายน่ะ พอดีว่า เออไดอารี่เนี้ย ฉัน ฉันเห็นนายทำตกไว้ฉันก็เลยเก็บมาให้ตอนที่ เอ่อ นะตอนที่คิมมิ่งนึกได้ฝนจะตกละ เอ๊ะเดี๋ยวนาย เอ้ยเดี๋ยวนาย เอออ๋อตอนนั้นน่ะเหรอฉันจำได้แม่เลยล่ะ นะของที่สั่งมา เอาพิซซ่ามา แล้วนะ นะของมาครบหมดทุกอย่าง ของมาครบแล้วล่ะกินกันเถอะ นะกินเสร็จ ไหนๆเราก็มาเดทกันแล้วนี่ ฉันขอถอดแว่นเธอดูหน่อยสิ มีคนเห็นหน้าฉันแล้ว อย่าปิดหน้าฉันเลยนะฉันขอร้อง ไม่ได้ฉันขอโทษด้วย เออเออฉันเห็นหน้าเธอแล้ว เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ทำไมล่ะ หน้าฉันมันอัปลักษณ์มันไม่สวย มันน่าเกลียด เออไม่ใช่ หน้าเธอสวยมากหน้าเธอสวยมากไม่ฉันฉันจะไม่เชื่อคำนี้จากใครอีกต่อไป ไม่ใช่ฉันพูดจริงนะ ฉันถูกสาป ถูกแม่มดสาป ถ้าฉันถอดแว่นฉันก็จะต้อง กลายเป็น คนที่น่ารังเกียจมีทางเดียวก็คือการจูมพิษ เออ เธอช่วยจูมพิษให้ฉันหน่อยได้สิ เดี๋ยว สาวผู้งดงาม ห้านาทีต่อมาสาวผู้งดงามคนนั้นก็ฟื้นขึ้นเออ เออ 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 เออนายเองเหรอที่เป็นคนช่วยจูมพิษฉันนะ เธอสวยมาก และก็จบกันอย่างมีความสุขอย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย.